สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปอนะคะหนึ่งนาที tips กับ Excel ค่ะ คลิปนี้ปอมี tips ดีๆเกี่ยวกับ Excel จะมาแชร์กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปอจะมาแชร์ในรูปแบบของ Formula ที่เรียกว่า XlookUp ค่ะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเคยได้ยิน XlookUp กันมาบ้างหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว XlookUp เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับตัว VlookUp นะคะ เพียงแต่ว่าความแตกต่างของเขาเนี่ยอยู่ในรูปแบบของการ return ค่า false นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามันแตกต่างยังไงนะคะ ตัว XlookUp เนี่ยตัว formula เนี่ยก็คือปกติเลยแล้วก็เท่ากับค้นหา XlookUp นะคะ แล้วก็ lookup value นะคะ area ที่เราอยากจะ lookup นะคะ แล้วก็ return ก็คือตัวที่เป็นตัว lookup area ที่เราอยากจะได้ value นะคะ ตัว return นั่นเอง แล้วก็ ล็อกนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการ return ค่า false ละในกรณีถ้าเขาหาตัวจับคู่ไม่เจอ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ เราจะให้เขา return เป็นอะไรนะคะ กรณีนี้ปอให้ return เป็นคำชื่อของปอเลย นี่ค่ะ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง XlookUp กับ VlookUp ในรูปแบบของกรณีของ return ค่า false นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆลองเอา formula นี้ไปลองเล่นดูหรือไปลอง apply ดูนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้ามีคำถามเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทิปส์ดีๆในครั้งหน้า แล้วพบกับปอในคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ